สถานการณ์ของน้ำท่วมณวันนี้คือ 26 พฤศจิกากับของเมื่อวานนี้เนี่ยคือ 25 พฤศจิกายน น้ำลดลงมาอย่างเห็นได้ชัดในหลายๆจุดนะครับ แล้วนักข่าวของเราก็รายงานตรงกันเลยว่า คือบางจุดเนี่ยลดลงไปเมตรกว่าๆข้ามคืนมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะจาก 25 มา 26 เนี่ยครับอย่างสสสงขลาคุณสิงโตศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาก็โพสต์ภาพของเมื่อวานนี้เอาไว้คือน้ำเนี่ยมันแทบจะท่วมรถทั้งคันนะครับความสูงก็ประมาณสักเมตรกว่าเกือบจะ2เมตรได้ครับแต่พอมาวันนี้เนี่ยปรากฏว่าน้ำเนี่ยมันปริ่มๆขอบล้อด้านล่างอยู่ก็แสดงว่าเป็นไปได้เหมือนกันที่น้ำลงมาคืนเดียวเนี่ยลงไปประมาณเมตรกว่านะครับแต่ทีนี้เมื่อช่วงเช้านักข่าวเรารายงานมาก็มีฝนตกอยู่เหมือนกันจากนั้นตอนเที่ยงตอนบ่ายเนี่ยเอาล่ะฝนก็หยุดไปแต่เดี๋ยวต้องรอดูต่อตกตกหยุดหยุดไหมแล้วมันจะตกแรงหรือไม่ เพราะด้านในกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะครับก็มีการคาดการณ์พยากรณ์อากาศ สำหรับการคาดการณ์ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรบ้างพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะครับฝั่งตะวันออกคือติดกับทางอ่าวไทยเนี่ย วันที่ 27 ถึง 30 พฤศจิกายนตอนบนของภาคนะครับอากาศเย็นอุณหภูมิลดลงส่วนตอนล่างของภาคเนี่ยยังมีฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับร้อยละ 20 ถึง 40 ของพื้นที่ก็เหมือนกับว่าขนาดของพื้นที่ที่เจอฝนตกเนี่ยจะแคบลงมาฮะ แต่ทีนี้มีโอกาสตกไหมก็ยังมีโอกาสตกมาอยู่นะครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนี่ย ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 40 ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับยังมีโอกาสที่ฝนเนี่ยจะสามารถตกลงมาเติมได้ แล้วทีนี้อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมฮะเรื่องของการบริหารจัดการในพื้นที่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งณปัจจุบันนี้ก็มีการแบ่งพื้นที่นะครับที่ทางด้านของเสเบิร์ตครับพลโทวันชนะก็มีการบอกมาว่าการแบ่งพื้นที่เนี่ยเขาจะมีการให้ความช่วยเหลือจากทางกองทัพแบ่งเป็น4ส่วนอย่างชัดเจนเลยนะครับซึ่ง4ส่วนที่ว่านี้ครับเขต1กรมพัฒนาที่4กองพันพัฒนาที่4ดูแลเขต2ครับกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่5หรือว่าล5001ดูแลเขตที่3กองพันทหารปืนใหญ่ที่5กรมทหารปืนใหญ่ที่5ดูแลเขตที่4คือกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่42ดูแลนะครับซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ให้ความช่วยเหลือจำเพาะเจาะจงไปเพื่อที่ความช่วยเหลือนั้นจะได้ลงไปได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ